จากหน้าไพ่นะอันนี้ก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะ น้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะแล้วก็มีเป็นลมเมถุน ตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ครบ12ราศีนะ เด่นเด่นมีเป็น วันอาทิตย์นะ The Sun The Moon ก็จะเป็นราศีมีนนะ The Lover เป็นราศีเมถุนนะ Temperance เป็นราศีธนูนะก็คือครบ12ราศีนะเด่นวันอาทิตย์ราศีมีนราศีเมถุนราศี ธนูนะนี่จากหน้าไพ่นะ สองไม้นะมี ทางเลือกสองทางให้เลือกนะอยู่ห่างกัน มากพอสมควรนะหรือเป็นเส้นขนานกันไปแล้วนะสองไม้นี่ก็คือ ห่างมากกว่าสามไม้นะคะเมื่อกี้คลิปก่อนหน้านี่ได้เป็นสามไม้นะอันนี้คือสองไม้นะเป็นเส้นขนานอยู่บนละซีกโลกไปแล้วนะคนไกลแน่นอนนะนี่ต้องนั่งเครื่องบินอย่างเดียวเลยนะ ก็มีสองทางให้เลือกนะเขากำลังเลือกอยู่นะว่าจะไปต่อหรือกลับมาดีนะหนึ่งดาบนะคิดที่จะเคลียร์คัดชัดเจนหรือตัดสินใจเด็ดขาดทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะก็คือ ถ้าไม่ใช่ตัดสินใจเด็ดขาดก็คือตัดจบนะถ้าไม่ใช่ตัดจบก็ตัดสินใจที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ10ไม้นะมีความหนักเหนื่อยนะคะแบกหนักนะถ้าไม่ใช่งานเยอะงานโหลดช่วงนี้นะก็คือเขา น่าจะนึกถึง อะไรที่ต้องหนักพยายามนะหรือมีเรื่องหนักอกหนักใจอยู่นะถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์นะส่วนในเรื่องของ ความหมายโดยนัยนะถ้าเอา10มาลบ2เหลือ8ไม้นะแสดงว่าจะมี action หรือว่ามีการติดต่อกันนะเป็นคนไกลนะ8ไม้คือภายใน8วัน8สัปดาห์นะ8ไม้ก็มีการติดต่อสื่อสารออนไลน์แสดงว่าเขาตัดสินใจที่จะติดต่อ คนไกลนะเพราะว่าความหมายโดยนัย10ไม้เนี่ยมันหนักหนักอกหนักใจหนักอึ้งต้องพยายามในความสัมพันธ์หรืองานหนักงานโหลดนะแต่พอมาลบ2ไม้เนี่ยความหมายโดยนัยคือ8ไม้ จะมีการติดต่อนะ King of Cup นะ อันนี้คือคิดชัดเจนนะแต่ King of Cup เนี่ยจะเป็นไพ่พวกคนเจ้าชู้คนคลั่งรักนะอาจจะแต่งงานแล้วก็ได้นะ หรือมีครอบครัวแล้วนะคนนี้นะถ้าไม่ใช่แต่งกับคุณนะก็แล้วก็จะมูนะมีความไม่ชัดเจนหรือมีความคิดถึงอยู่นะแล้วก็เก้าไม้นะเขาเป็นคนที่ น่าจะมีกำแพงหรือบล็อกปิดกั้นอยู่หรือไม่ก็คือมีโลกส่วนตัวนะหรือเขาก็คือยังยึดคุณไว้อยู่นะไม้หนึ่งนะยังนึกถึงยังคิดถึงอยู่นะยังยึดไว้อยู่นะหนึ่งถ้วยเนี่ยจะมีข่าวดีเกิดขึ้นหรือได้เริ่มต้น ใหม่นะเริ่มต้นกันใหม่ความสัมพันธ์ก็ได้นะเพราะหนึ่งถ้วยนี่น้ำทะลักล้นเลยนะแล้วตามด้วย The Sun อีกนะกับ The Lover นะแสดงว่าเป็นเกี่ยวกับความรักแน่นอนนะหรือถ้าเป็นเรื่องของการงานก็คือ มีหุ้นส่วน partner นะถ้า The Lover นะแต่ถ้าเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือ The Lover ก็เป็นเรื่องของช่วงโปรโมชั่นวูบวาบอะแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็ เป็นแนวรักทางเลือกนะยัง ไม่ได้แบบตัดสินใจนะแค่แบบเข้ามาในทางเลือกตัวเลือกเขาแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ขึ้นว่ามีตัวเลือกเยอะนะ แสดงว่ารู้สึกชอบออกแนวพิศวาสนะถ้า The Lover นะ เป็นเกี่ยวกับโชคชะตาด้วยนะ เพราะจะเห็นว่าข้างบนนี้มีขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะ ขยาย The Sun เขาเรียกว่าทางสว่างสดใสอาจจะสมหวังได้เริ่มต้นใหม่ได้ข่าวดี อาจจะได้สัมพันธ์ใหม่ได้แฟนใหม่นะหนึ่งสี่ไม้นะคะสี่ไม้คือพลังงาน11หรือ22 11 22ก็ได้นะครับเป็นพลังงานคู่ twin flame นะหรือเป็นคู่ที่มีความมั่นคงนะขาเตียงแข็งแรงนะปลายทางได้ไปถึงแต่งงานนะลงหลักปักฐานนะแล้วก็หนึ่งเหรียญคือจะได้เริ่มต้น อะไรเล็กๆก่อนนะก็มีความมั่นคงนะถ้าเป็นเหรียญนะคะ แล้วก็มาขยายด้วย Temperance นะคะคุณสองคนต้องช่วยกันนะคะคนละครึ่งทางก็balance ความสัมพันธ์นะ Temperance เป็นไพ่ที่ดีนะก็เรียกว่าปลายทางค่อนข้างโอเคสดใสนะแต่ว่าตอนขึ้นมาตรงนี้มันไม่ชัดเจนมันขมุกขมัวนะแล้วเป็นคนที่เคยห่างไปแล้วนะเป็นเส้นขนานแต่ว่าจะมีการติดต่อกลับมานะเพราะว่ามันมี8ตก2นะทีนี้มาเช็ค Oracle นะไพ่แนะนำนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคือสับไพ่ออกมาแล้วนะก็ได้เป็น unconditional love นะ patient นะเดี๋ยวมาทีละใบ unconditional patient make the effort นะคะแล้วก็ be present นะเขาบอกให้อยู่กับปัจจุบันนะ ก็ไพ่แนะนำนะ unconditional love นะ คนนี้นะเป็นรักไร้เงื่อนไขนะเขาบอกว่า the love between you and your person is eternal nothing and no one can take it away from you นะก็คือเป็นรักไร้เงื่อนไขนะ คนนี้นะเขาบอกว่าความรักระหว่างคุณกับเขานะกับคนของคุณนะเป็นนิรันดร์นะคือ eternal นะคะ nothing and no one can take it away from you ก็คือไม่มีใครจะมาแยกมันไปจากคุณทั้งคู่ได้นะแล้วก็ patient นะคะ ให้อดทนเขาบอกว่า sometimes still need to be deal with disconnection to manifest นะบางครั้งก็ต้องอดทนแล้วก็ภาวนาไปนะว่าขอให้มันสมหวังหรือว่าได้นะ อันนี้เป็น make the effort นะเขาบอกว่า this love is worth taking risk you are called to move forward นะเขาบอกว่าให้เดินหน้าต่อไปนะเขาบอกว่ารักครั้งนี้คุ้มค่าที่จะเสี่ยงนะคะ เพราะว่าคุณ move forward นะคะก้าวข้ามไปได้เลยนะ มุ่งไปข้างหน้าได้เลยนะ be present นะ อยู่กับปัจจุบัน you will attract love by enjoying your life as it is wherever you are be all there นะเขาบอกว่าให้อยู่กับปัจจุบันนะ ให้คุณดึงดูดความรักนะคะด้วยความร่าเริงความสดใสของชีวิตคุณนะแล้วคุณไม่ว่าที่ไหนที่คุณไปนะ ก็ สิ่งที่คุณต้องการนะความรักก็จะอยู่ที่นั่นนะคะคือถ้าคุณออกมาเป็นพลังบวกนะคะร่าเริงสดใสก็จะเจอตรงนั้นนะคะสำหรับคนนี้นะเรียกว่าช่วงแรกอาจจะเคยห่างกันไปนะแต่ว่ามันไม่ได้มีไพ่ สามดาบสามเศร้าอะไรเลยนะแล้วสุดท้ายก็กลับมาจอยกันได้นะคะก็ เช็คไพ่ขึ้นมามันไม่ได้ขึ้นว่า soulmate หรือ engagement แต่ขึ้นว่าคนนี้เป็นรักไร้เงื่อนไขนะแล้วก็ให้อดทนนะ คุ้มค่าที่จะเสียนะแล้วก็ให้อยู่กับปัจจุบันนะแต่ว่าอนาคตจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่แล้วก็ ไปถึงสี่ไม้นะคะสี่ไม้นี่คือมีความมั่นคงแล้วก็ อันนี้อีกความหมายนึงก็คือเข้าสู่แต่งงานเลยนะคะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ